บ่าวภูสวัสดีครับพี่ๆน้องๆและผู้ติดตามทุกท่านนะครับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปแนวทางนะครับของฮานอยพิเศษปกติ VIP นะครับ ประจำวันที่ 14 ตุลาคมนะครับ 2567 นะครับคำเตือนนะครับ เป็นเพียงแนวทางนะครับแนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับไม่สนับสนุนการพนันใดๆทั้งสิ้นนะครับ สำหรับแนวทางนะครับของฮานอยพิเศษปกติ VIP นะครับประจำวันที่ 13 ตุลาคมนะครับ 2567 นะครับฮานอยพิเศษนะครับ ก็มาเข้าวิ่งเข้ารูดอยู่ที่2นะครับวิ่ง2รูด2เจาะไม่มานะครับท่านผู้ชมผมก็คือ602กับ97นะครับ ส่วนฮานอยปกตินะครับก็มาเข้าวิ่งเข้ารูดอยู่ที่เด่น4วิ่ง4รูด4นะครับ ผลก็คือ964กับ70นะครับเจาะไม่มานะครับ ส่วนแนวทางครับของฮานอย VIP นะครับก็มาเข้าวิ่งเข้ารูดอยู่ที่เด่น7วิ่ง7รูด7นะครับผลก็คือ176กับ56นะครับเจาะไม่ถึงนะครับท่านผู้ชมแอดเจาะมาจะที่75นะครับมา76นะครับ สายวิ่งสายรูดก็ได้กันอยู่นะครับ มาเข้าวิ่งเข้ารูดทั้ง3หน่อยนะครับท่านผู้ชม เจาะไม่มานะครับ สำหรับแนวทางนะครับของฮานอยพิเศษนะครับแอดก็จะให้เลขเด่นนะครับในตารางก็จะมีอยู่ที่นะครับ9 8 7 2 5นะครับ เอ็ดก็จะให้เด่นอยู่ที่9รอง8นะครับ จับคู่นะครับ92 95 97 98 82 85 87 72 75แล้วก็25นะครับ ส่วนเลข3ตัวนะครับก็จะมีอยู่ที่798 725 285 598 785นะครับ ส่วนแนวทางนะครับของฮานอยปกตินะครับ ฮานอยปกติเลขเด่นในตารางนะครับก็จะมีอยู่ที่9วันนี้มาเด่น9ทั้ง2ฮานอยเลยนะครับท่านผู้ชม1 0 5 8 2นะครับ เอ็ดก็จะให้เด่นอยู่ที่9รอง1นะครับ เด่น9รอง1จับคู่นะครับ วันนี้เลขไม่ชนกันนะครับแนวทางฮานอยปกตินะครับเน้นวิ่งลูดนะครับ90 91 92 95 98 10 12 15 18 02 05 08 52 58ก็82นะครับ สูตรมาเบิ้ลนะครับท่านผู้ชม กันเบิ้ลไว้ด้วยนะครับ เบิ้ลอยู่ที่ 11 55 99นะครับ ส่วนเลข3ตัวนะครับ 091 501 582 591 891นะครับ สำหรับแนวทางนะครับของฮานอย VIP นะครับ แนวทางฮานอย VIP เลขเด่นในตารางนะครับก็จะมีอยู่ที่นะครับ3นะครับกับ0เด่น3รอง0วันนี้0น่าจะมานะครับท่านผู้ชม เด่น3รอง0จับคู่นะครับ30 31 32 34 35 01 02 04 05 09จะมีตัวกันนะครับ ตัวกันอยู่ที่45นะครับ ส่วนเลข3ตัวนะครับ130 230 430 530 930 630นะครับ แนวทางลาวพัฒนาแอดก็ลงให้แล้วนะครับท่านผู้ชมสำหรับแนวทางของวันจันทร์ที่ 14 นะครับของแนวทางลาวพัฒนานะครับ เป็นเพียงแนวทางนะครับท่านผู้ชมชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับแอดก็ขอให้พรให้พี่ๆน้องๆนะครับ FC ทุกท่านนะครับอย่าเจ็บอย่าจนนะครับรวยๆมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัยทุกท่านนะครับ แอดก็ขอให้เฮงๆปังๆนะครับสำหรับแนวทาง ฮานอยพิเศษปกติ VIP นะครับและแนวทางลาวพัฒนานะครับประจำวันจันทร์ที่ 14 ตุลาคม 2567 นะครับแอดก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับทางแอดด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปวันนี้สวัสดีครับ